สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องราว Secret Invasion ใน part ที่ 3 กันแล้ว ต้องบอกเลยนะครับ เรื่องราวนี้นั้นมันยาวนานและยิ่งใหญ่มากๆ เป็นหนึ่งในอีเวนต์ใหญ่ของ Marvel เลยครับผม ซึ่งต้องขอบอกกันก่อนเลยนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนนั้นยังไม่ได้ดู part 1หรือ part 2มาเนี่ยท่านผู้ชมจะดูกันไม่รู้เรื่องนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะขอให้ท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูกันก่อนเลย กดได้ตรงนี้เลยนะครับผมให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นรู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว เรามารับชมเหตุการณ์ Secret Invasion กันต่อเลยดีกว่า เรื่องราวในวันนี้นั้นจะออกมาเป็นเช่นไร แผนการของสเกลนั้นจะสำเร็จหรือไม่ และเรื่องราวนั้นจะตื่นเต้นขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะเป็นเวลาอันสมควรแล้วที่สเกลนั้นจะเริ่มดำเนินการแผนการของเขา ในตอนนี้พวกเขาต้องเริ่มเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างแล้ว ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน part 2ทั้งหมดนี้เอง เวลาก็ได้ผ่านไปสักพักหนึ่ง ในตอนนี้โทนี่สตาร์กนั้น ได้เชิญดรรีดริชาร์ดและก็แฮงค์พีมมา นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด อิเล็กตานั้นเป็นพวกสเกลที่ปลอมตัวมา ซึ่งแฮงค์พีมนั้นก็งงมากๆนะครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นานขนาดไหนกันแล้วล่ะทำไมเราไม่รู้เลย ซึ่งโทนี่นั้นก็บอกเหตุผลให้ฟังครับ ว่าสาเหตุที่ไม่รู้นั้นก็เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถตรวจจับได้ ในตอนนี้เองโทนี่นั้นก็ยังไม่อยากจะเชื่อใจใครมากนะครับผม แม้แต่2คนที่เขาเชิญมานี่เอง โทนี่นั้นก็ยังไม่เชื่อใจอย่างเต็มปาก แต่ถ้าว่ามันไม่มีเวลาเหลืออยู่แล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรแล้วก็ อีกไม่นานหายนะได้มาสู่โลกแน่ ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดไปที่สถานีอวกาศเดอะพีคครับผม สถานีอวกาศแห่งนี้นะเป็นสถานีหลักของหน่วยซอสซึ่งหน่วยนี้นะเป็นหน่วยที่ทำงานเหมือนหน่วยชิลนะครับผม แต่จะตรงข้ามกันเล็กน้อยคือหน่วยซอสเนี่ยคอยดูแลภัยพิบัติจากนอกโลก ส่วนหน่วยชิลนั้นดูแลภัยพิบัติในโลก ในตอนนี้เองเจ้าหน้าที่ระดับสูงดูแกนนั้นได้มาเยี่ยมสถานีนี้ แต่ทว่าในตอนที่ดูแกนนั้นเดินทางมาถึงสถานีอวกาศแห่งนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น มีสัญญาณเตือนดังขึ้น พวกเราพบอะไรบางอย่างท่านหัวหน้า ในตอนนี้เรดาร์ของเรานั้นได้ตรวจจับยานของสเกลได้หนึ่งลำกำลังมุ่งหน้ามาในวงโคจรของโลก และหลังจากที่หน่วยซ้อนนั้นได้ตรวจสอบข้อมูลของยานลำนี้นี่เองนะครับผม พวกเขานั้นก็สามารถระบุตำแหน่งของยานลำนี้ได้ ยานลำนี้นั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่ซาเวดแลนด์ เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่ฝั่งของโทนี่สตาร์กบ้างครับผม ในตอนนี้3อัจฉริยะแห่งมาเวลนั้นกำลังลองศึกษาร่างของสเกลอยู่ พวกเราไม่สามารถตรวจสอบมันได้เลย ตรวจสอบไม่ได้ทั้งหมดเลยงั้นหรอ ก็ตอนนี้ก็พลัง mutant ไม่สามารถตรวจสอบได้ พลังเวทมนต์ไม่สามารถตรวจสอบได้ และเทคโนโลยีทั้งหมดของฉันนั้นไม่สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งหลังจากที่อัจฉริยะทั้ง3คนนั้นได้คุยกันลีริชานั้นก็คิดทฤษฎีมาสองทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีแรกก็คือไอการที่พวกเขานั้นไม่สามารถตรวจสอบสเกลได้เนี่ยเป็นความสามารถใหม่ของมัน อย่างที่2ก็คืออาจจะเป็นกลลวงก็ได้ อาจจะมีสเกลนั้นปลอมตัวมาเป็นหนึ่งในทีมอเวนเจอร์ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วพวกมันก็คอยกวนเราอยู่ไม่สามารถทำให้พวกเราตรวจจับได้ ซึ่งในตอนที่พวกเขานั้นกำลังจะลงมือศึกษาร่างกายนี้กันต่อนี่เองนะครับผม โทนี่นั้นก็ได้รับการติดต่อมาถึงเรื่องยานของสเกลซึ่งเขาก็ต้องรีบออกไปในทันที ทิ้งแฮงค์พีมกับดร.รีดริชาร์ดนั้นให้ทำงานกัน2คน เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ฐานของอเวนเจอร์นะครับผม ในตอนนี้ดูเหมือนว่าในฐานนั้นมีคนอยู่แค่ 2 คนนั่นเอง ก็คือสไปเดอร์วูแมนกับจาวิสพ่อบ้านสุดใจดีของโทนี่สตาร์คและในตอนที่สไปเดอร์วูแมนนั้นรู้ข่าวนี้เองนะครับผม เธอนั้นก็รีบติดต่อไปหาทีม Secret Avenger ในทันที ซึ่งทีม Secret Avenger นี้เองนะครับ คือทีมของฮีโร่ที่ไม่ยอมลงทะเบียน พูดง่ายๆว่าเป็นฮีโร่ใต้ดินนั่นเอง โดยเธอนั้นก็บอกข่าวสารถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง และในเวลาต่อมานี้เองเมื่อทีม Secret Avenger รู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น ป๋าวูล์ฟเวอรีนของเรานั้นก็ได้นำทีมของเขา บุกไปที่ Avenger Tower และขโมยยานออกมา จากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปที่ Savage Land ในทันที ในเวลาต่อมาไม่นานนี้เองนะครับโทนี่สตาร์กนั้นก็ได้เดินทางมาถึง ซึ่งเมื่อโทนี่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาก็รีบตามไปอย่างทันควัน เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่ฝั่งของวูล์ฟเวอรีนบ้าง ในตอนนี้พวกเขาเดินทางใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว และในตอนที่เขานั้นเข้าไปในเขตซาเวจแลนด์นี่เองนะครับ พวกเขาก็ได้คุยกันเล็กน้อยวูล์ฟเวอรีนนั้นก็ได้บอกครับผมว่าเนี่ยเขาเคยมาที่นี่บ่อยแล้ว ตามหายานสเกลนะไม่ใช่เรื่องยากหรอก เดี๋ยวตามเส้นของฉันมาเดี๋ยวก็เจอเอง แต่โม้ยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับผมในตอนที่วูล์ฟเวอรีนนั้นกำลังโม้อยู่นี่เอง ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น กักยานทั้งยานนั้นได้สั่นไหว ดูเหมือนว่าไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนั้นจะมากัดยานนี้เข้าจนทำให้ยานนี้ตกลง ในตอนนี้พวกเขานั้นไม่มียานนำทางอีกต่อไปแล้วเหล่าฮีโร่ที่มาที่นี่นั้นต้องพึ่งตัวเองแล้ว และดูเหมือนว่าด้วยความซวยนะครับผมไอ้กลุ่ม Secret Avenger นี้เอง ไม่มีใครบินได้เลย ด้วยความที่ว่าไม่มีใครบินได้นี่เองนะครับผมทำให้การค้นหานั้นกินเวลานานสักพักหนึ่งแต่ทว่าหลังจากที่เดินสำรวจไปสักพักใหญ่ๆหนึ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึงจุดหมายที่เขาต้องการ แต่ทว่าในตอนที่เขานั้นกำลังจะไปเปิดยานของสเกลนี่เอง ทีมไอรอนแมนนั้นก็เดินทางมาถึงที่นี่พอดี หยุดอยู่แค่นั้นแหละ ในตอนนี้พวกนายถูกจับแล้ว มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะโทนี่ เป็นราชาของซาเวจแลนด์หรือไงวะ เหล่าฮีโร่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงและพร้อมที่จะบวกกันในทันที ดูเหมือนว่าเถียงกันไปเถียงกันมาจะเถียงกันไม่รู้เรื่องนะครับผม ซึ่งลุคเคนนั้นก็ไม่ฟังโทนี่แล้ว ลุคเคนนั้นหันไปเปิดประตูยานในทันที ในเวลาเดียวกันนี้เองที่สถานีอวกาศเดอะพีคนั้น ผู้บัญชาการดูแกนั้นก็เกิดอาการแปลกๆขึ้น ตาของเขาได้กลายเป็นสีเขียว มีลักษณะเหมือนสเกลขึ้นเรื่อยๆ และในจังหวะที่ลูคเคนนั้นเปิดยานออกมานี่เองนะครับผมก็เป็นจังหวะเดียวกันที่สถานีอวกาศเดอะพีคนั้น ได้ระเบิดออกมาทั้งลำ แต่ฟ้ายังมีตานะครับเหล่าเจ้าหน้าที่ในยานนั้นไม่ตายจากการระเบิดครับผมเจลยังชีพนั้นได้ช่วยพวกเขาไว้ได้ทันเวลาพอดี แต่ทว่านั่นเป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้น ในตอนนี้หายนะครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น การลุกรานของพวกสเกลนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และในตอนนั้นเอง ความจริงอีกอย่างหนึ่งก็ได้ถูกเปิดเผยพ่อบ้านจาวิสของโทนี่สตาร์กนั้นถูกแทนที่ด้วยสเกลมาตั้งนานแล้ว และในตอนนี้เองจาวิสเวอร์ชันสเกลนั้นก็ได้ป้อนไวรัสลงไปในคอมพิวเตอร์ของโทนี่ ซึ่งไวรัสนี้เองได้ทำลายคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับโทนี่ทุกอย่าง ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่บอกนี้เองนะครับผมก็รวมไปถึงชุดสูทไอรอนแมนด้วยเช่นกัน ในตอนนี้ไวรัสนั้นได้กระจายไปทั่วทุกมุมโลก เทคโนโลยีทุกอย่างที่เกี่ยวกับโทนี่สตาร์กนั้นถูกทำลายจนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานีพลังงาน ดาวเทียม ฐานทัพต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งคุกก็เช่นกัน ในตอนนี้ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นทั่วโลก ดูเหมือนว่าการป้อนไวรัสครั้งนี้นั้นจะเป็นเหมือนสัญญาณการเปิดสงครามระหว่างสเกลกับมนุษย์โลก ในตอนนี้เองการโจมตีของสเกลได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งจุดหมายแรกของมันก็คือ ฐานทัพของทีม Thunderbolt ทีมวายร้ายกลับใจนั่นเองนะครับผม ทีมทีมนี้นั้นถูกนำโดยนอร์แมนออสบอร์นนะครับ แต่ทว่าในตอนนี้เองทีมทีมนี้นั้นกำลังถูกจู่โจมโดยเหล่าสเกลที่ปลอมตัวมาเป็นฮีโร่อยู่ เหตุการณ์นั้นได้ตัดไปที่ตึกแบ็กสเตอร์ ในตอนนี้พวกมันได้ดำเนินแผนการขั้นต่อไปแล้ว ในขณะที่ไกด์นั้นกำลังพานักท่องเที่ยวทัวร์ตึกแบ็กสเตอร์อยู่นี้เอง ก็ได้มีเจ้าสเกลตัวหนึ่งนั้นแอบลอบเข้ามาในฐานะของซูซานสตอร์ม ซูซานที่ปลอมตัวมาเป็นสเกลนั้นรีบมุ่งหน้าไปที่ประตูเปิด Negative Zone ในทันที และในตอนนี้เองเธอก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอนั้นได้เปิดประตู Negative Zone ออกมาและปล่อยให้มันดูดกลืนทุกอย่างเข้าไป เธอนั้นยอมเสียสละตัวเอง ตึกแบ็กสเตอร์กว่าครึ่งตึกนั้นได้ถูกดูดเข้าไปใน Negative Zone ในทันที ดูเหมือนว่าการปฏิบัติการครั้งนี้ของสเกลนั้นจะได้ผลสุดๆ นี่เป็นราคาที่พวกเขาต้องจ่าย แต่ทว่าสิ่งที่พวกเขาได้กลับมานั้นมันคุ้มเหลือเกิน ดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นพวกสเกลจะทำสำเร็จแล้ว พวกเขานั้นตัดทีมแฟนตาสติกโฟร์ออกจากสงครามครั้งนี้ได้สำเร็จแล้ว เหตุการณ์นั้นตัดกลับไปที่ฝั่งของฮีโร่ที่ซาเวจแลนด์บ้าง ในตอนนี้โทนี่ที่ชุดเกราะพังไปนั้นได้หมดสติลงและได้รู้สึกตัวขึ้นมา ในตอนนี้ทุกคนนั้นงงมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทว่าหลังจากที่คุยกันไปแป๊บหนึ่งนี้เองนะครับผมก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่งงยิ่งกว่า ยานอวกาศของพวกสเกลที่ถูกเปิดออกนี่เองนะครับผมได้มีฮีโร่จำนวนมากมายเดินออกมาจากยานลำนั้น แต่ทว่าฮีโร่ที่ออกมานี่เองนะครับผมเป็นฮีโร่ที่แต่งตัวเป็นฮีโร่ยุคโบราณ เป็นฮีโร่ที่ตายไปแล้ว เป็นฮีโร่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา นี่มันใครกันแน่เนี่ย ใครเป็นใครกันแน่ หรือว่าพวกนี้คือฮีโร่ตัวจริง พวกฮีโร่ที่เราดูกันมาทั้งหมดนั้นเป็นตัวปลอมอย่างนั้นเหรอ เหล่าฮีโร่นั้นได้ถกเถียงกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ฮีโร่ทั้งสองกลุ่มนั้นได้เผชิญหน้ากันและไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครคือตัวจริง เหตุการณ์นั้นตัดกลับไปบนอวกาศบ้างนะครับผมในตอนนี้เหล่าผู้รอดชีวิตจากการระเบิดของเดอะพีคนั้นได้ล่องลอยอยู่บนอวกาศด้วยเจลประทังชีพนะครับแต่ทว่าในตอนนี้เองฤทธิ์ของเจลนั้นกำลังจะหมดลงแล้ว พวกเขานั้นกำลังจะขาดอากาศหายใจใน 10 นาที แต่ใน 10 นาทีนี้เองนะครับผมในวินาทีต่อมาก็มีสิ่งที่เลวร้ายกว่าเดิมเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกสเกลนั้นจะยกกองทัพมาที่โลกแล้ว ยานของสเกลมากมายนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่โลก หายนะครั้งใหญ่นั้นกำลังใกล้เข้ามาแล้ว เหตุการณ์นั้นตัดกลับไปที่แลบของโทนี่สตาร์กบ้างครับ ในตอนนี้แฮงค์พีมกับลีลิชานั้นกำลังค้นคว้าเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ ซึ่งในการค้นคว้านี้เองนะครับผมเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยดูเหมือนว่าลีลิชานั้นจะค้นพบกับอะไรบางอย่างแล้ว เฮ้ยแฮงค์ฉันเจอกับอะไรบางอย่างแล้วล่ะ ฉันรู้แล้วว่าทำไมพวกมันถึงไม่สามารถตรวจจับได้ลีดฉันรู้มานานแล้วล่ะว่าทำไมมันถึงตรวจจับไม่ได้ ฉันรู้อยู่แล้ว และในตอนที่ลีดหันไปหาแฮงค์นี่เองนะครับ แฮงค์นั้นก็ได้หยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงไปที่ลีดในทันทีร่างของลีดริชานั้นถูกยิงกระจายกลายเป็นยางยืดทำอะไรไม่ได้เลย ในตอนนี้แผนของสเกลนั้นได้สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว และดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีฮีโร่มากมายที่ถูกแทนที่ไปเรียบร้อยแล้ว แม้แต่แฮงค์พีมเองก็ยังถูกแทนที่ด้วยเหล่าสเกลเช่นกัน เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมกันได้ในตอนหน้านะครับผมและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย วันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างสนุกไหมครับอีเวนต์นี้ต้องบอกเลยว่าอีเวนต์นี้นั้นเป็นอีเวนต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมแม้ว่ามันจะมีเป็นแอนิเมชันแล้วก็ตามแต่เรื่องราวนั้นไม่สนุกเท่ากับดูใน comic แน่นอน เรื่องราวต่างๆ นั้นต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับผมและเรื่องราวนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวที่นำไปสู่อีเวนต์ซีของตอนนั่นเองนะครับมันเป็นอีเวนท์ที่แบบคาบเกี่ยวกันอะไรแบบนี้ ซึ่งหากท่านผู้ชมคนไหนนั้นสงสัยนะครับผมว่าทำไมเซนทรีกับแอลิสยังมีชีวิตอยู่นั้น เหตุผลก็เพราะว่าอีเวนต์นี้มันเกิดก่อนอีเวนต์ของตอไงครับผม แต่ถ้าว่าทำตอมาก่อนเพราะตอเป็นไทม์ไลน์ที่ยาวมันคาบเกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นก็ดูไปแล้วกันเดี๋ยวก็เข้าใจเอง วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ